สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยฮะกับผมทีเด็ดโคตรเซียนนะครับวันนี้นะครับในวันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 นะครับ วันนี้เราจะมาในรูปแบบบอลเต็ง 3 คู่อีกเช่นเคย บอลเต็งคู่แรกของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทางด้านทีมเลสเตอร์ซิตี้พบอาร์เซนอลในเวลา 22 นาฬิกาตรงของวันนี้นะครับ เจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ผลงานนัดที่ผ่านมาทำได้ดีพอสมควรชนะ 3 แพ้ 1 และเสมออีก 1 นะครับ นัดล่าสุดก็พ่ายแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์ 3-0 นะครับ ส่วนด้านทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับผลงานนัดที่ผ่านมาทำได้ไม่ดีเลยชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้อีก 3 นะครับ นัดล่าสุดก็ชนะแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์ 4-2 นะครับ สถิติ 5 นัดที่เคยพบกันของทั้ง 2 ทีมนะก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลนะที่ชนะไปได้ 4 นัดนะครับเลสเตอร์ซิตี้ชนะไป 1 นัดนะครับ นัดล่าสุดก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลนะที่ชนะเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ 4-2 นะครับ วันนี้นะผมก็เลือกเชียร์ไปทางด้านปืนใหญ่อย่างอาร์เซนอลนะ แม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับฟอร์มอาจจะดูมีแผ่วลงไปอยู่บ้างนะ แต่ว่าเกมนัดล่าสุดในลีกนั้น มองว่าพวกเขาก็เริ่มที่จะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้บ้างแล้วเหมือนกันนะฮะบวกกับเกมนี้ได้บุกมาเจอกับทีมท่อนล่างของลีกที่ศักยภาพทีมภาพรวมดูเป็นรอง และฟอร์มก็ยังดูกระท่อนกระแท่นมาอย่างต่อเนื่องด้วยก็เชื่อว่าเกมนี้นะอาร์เซนอลน่าจะบุกมาเก็บ 3 แต้มกลับบ้านไปได้นะฮะวันนี้ก็สกอร์ที่คาดนะอาร์เซนอลชนะ 2-0 แน่นอน คู่ที่ 2 ของเราในวันนี้นะครับที่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นทางด้านทีมบอร์นมัธพบแมนซิตี้ในเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีของวันนี้นะครับ เจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธนะครับ ผลงาน 5 นัดที่ผ่านมาทำได้ไม่ดีเลยชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้อีก 2 นะครับ นัดล่าสุดก็ชนะวูฟแฮมป์ตันด้วยสกอร์ 1-0 นะครับ ส่วนด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผลงาน 5 นัดที่ผ่านมาก็ทำได้ดีพอสมควร ชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้อีก 1 นะครับ นัดล่าสุดก็เสมอกับลิปซิกด้วยสกอร์ 1-1 ครับ สถิติ 5 นัดที่เคยพบกันของทั้ง 2 ทีมนะก็เป็นด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะที่ชนะไปได้ 5 นัดติดเลยนะนัดล่าสุดก็ชนะบอร์นมัธไปด้วยสกอร์ 4-0 เลยนะผมก็ยังไม่ได้แพ้ให้กับบอร์นมัธมา 5 นัดติดเลยนะฮะ วันนี้นะผมก็เลือกเชียร์ไปทางด้านเรือใบสีฟ้าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะแม้ว่าผลงานในช่วงหลังของพวกเขานี่อาจจะดูมีแกว่งๆไปอยู่บ้างนะแต่โดยภาพรวมของ ทั้งในเรื่องฟอร์มและศักยภาพทีมนะครับของทั้ง 2 ทีมนี้ ถ้าเทียบกันดูมองว่าทางด้านทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่พวกเขาก็ยังดูเหนือกว่าและดูดีกว่าในทุกๆมุมนะก็เชื่อว่าเกมนี้ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะบุกมาเก็บ 3 แต้มกลับบ้านไปด้วยสกอร์ที่ขาดไปได้นะฮะสกอร์ที่คาดนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 3-0 แน่นอน คู่ที่ 3 คู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นด้านทีมคริสตัลพาเลซพบลิเวอร์พูลในเวลา 2:45 ของวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซนะครับผลงาน5นัดที่ผ่านมาทำได้ไม่ดีเลยชนะ 1 เสมอ 4 นัดล่าสุดก็เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดด้วยสกอร์ 1-1 นะครับส่วนด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับผลงาน5นัดที่ผ่านมาก็ทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ชนะ 2 แพ้ 3 นัดล่าสุดก็พลาดแพ้กับเรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์ 5-2 นะโอ้โหน่าเสียดายนะโดนยิงไปด้วยสกอร์ที่มากพอสมควรเลยนะสถิติ 5 นัดที่เคยพบกันของทั้ง 2 ทีมนะครับก็เป็นด้านลิเวอร์พูลนะที่ชนะไปได้ 4 นัดนะฮะและเสมอกัน 1 นัดนะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับคริสตัลพาเลซด้วยสกอร์ 1-1 นะครับ วันนี้นะผมก็ชอบทางทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะผมคิดว่าลิเวอร์พูลมีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวเล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะวันนี้ผมก็เลือกเชียร์ไปทางด้านหงแดงอย่างลิเวอร์พูลนะแม้ว่าฤดูกาลนี้มาตรฐานจะค่อนข้างดูตกไปเยอะนะแต่ถ้าดูกัน เฉพาะกับเกมในลีกอย่างเดียวช่วงหลังมองว่าลิเวอร์พูลเองพวกเขาก็ไม่ได้ถึงกับดูแย่เท่าไหร่นักเพราะเกมในลีก2เกมหลังสุด พวกเขาก็เพิ่งจะเก็บมาได้6แต้มเต็มนะเกมนี้ได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ศักยภาพทีมภาพรวมดูเป็นรองและฟอร์มก็ยังดูมีแต่ทรงกับสุดมาอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะก็มองว่าไม่น่าจะดูเป็นงานยากเกินไปนักนะฮะที่จะลุ้นให้ลิเวอร์พูลจะบุกมาเก็บ3แต้มกลับบ้านไปได้นั่นเองนะฮะสกอร์ที่คาดนะผมคิดว่าลิเวอร์พูลนี่ก็ชนะไปด้วยสกอร์ที่ขาดไปได้น่าจะมี2เม็ดแน่นอนนะอย่างน้อย 2-0 นะก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับบทวิเคราะห์บอลเต็งวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีเด็ดโคตรเซียนนะฮะวันนี้ทีเด็ดโคตรเซียนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ